I'm trying to give you something more. So come with me and fly away, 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 away. 그래서 난 NUNUNANA. No, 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 na, na. Put 'em up in the air. NUNUNANA. Like this, so na na na. 누나 누나. 나를 지금 원해.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง dojohchannel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเต้นกัน ถ้าไม่ยากเลย เหรอ ใช่ไหม
เปียก
เปียก เมื่อกี้ซ้อมกันไป เปียกโชกกันเลยนะจ๊ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ วันนี้พบกับครูโดนัทครูอะตอมสุดสวยและครูโด่งของเรานั่นเอง วันนี้เราจะมาสอนเต้นเพลงNUNUNANA Challenge เพลงนี้มันนานแล้วแหละจำได้ว่ามันนานแล้ว แต่ตอนนี้มันกลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะมาสอนท่ากันใครที่ยังไม่เคยเต้น ใครที่ยังไม่เคยทำมาตามๆกันเลยนะจ๊ะ เริ่มจากท่าแรกกันก่อนเลย เราจะโรหน้าอกแบมือก่อนเลยนะคะ โรหน้าอกไปขวาและซ้าย ตอนที่โรไปเนี่ยให้ค่อยๆกำมือลงจากนิ้วก้อยไปสู่นิ้วโป้งนะโรไปขวาและซ้ายนะคะ นับที่ 1 2 3 4 แล้วโรที่ 5 6 แล้วมันจะเข้าที่จิกไก่เหมือนเอาหน้าช้อนไปด้านหน้าจิกนิดนึงนะฮะนะคะ มันจะร้องคำว่ารัสโซนันโนโนนั้นนะค่อยๆนะคะ เอนตัวไปด้านขวา เอามือข้างขวาออกมากระดิกนิ้วสองทีนั้นนะถูกต้อง และเอาขาข้างขวากลับเข้าไป เปิดขาออกพร้อมเปิดมือออกไปด้านขวา 1 2 3 ขอ 3 ที อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ นั้นนะนั้นนะ and 1 2 3 และเลื้อยขึ้นมา 4 นะคะ ดึงมือลงมาด้วย 4 เปิดมือข้างซ้าย 5 5 กางขาข้างซ้ายออกมานิดนึง 5 และดันมือไปด้านหน้า เก็บมือที่ 6 นะคะ โรขาข้างซ้ายยกขึ้นที่ 7 และข้างขวาที่ 8 อ่ะ อีกหนึ่งรอบ ใจเย็นๆใจเย็นๆ อย่าเพิ่งโกรธกัน อย่าเพิ่งโกรธกัน ตั้งสติก่อนนิดหนึ่งนะ นั้นนาเริ่มจากนันนา and เก็บขาขวาเปิด 1 2 3 เลื้อย up 4 เปิด 5 และ 6 โรข้างซ้ายและข้างขวาอ่ะต่อเลย ทีนี้ยกมือข้างขวาขึ้นสูง และโรลงมาที่ 1 อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 ศอกไปข้างซ้ายที่ 2อ่ะอีกรอบหนึ่งเลื้อย 1 ศอก 2 และค้างสะโพกไว้ที่และทีนี้เอามือเหมือนไหว้พนมมือแล้วดันศอกไปข้างซ้ายและ 3 และ 4 อีกหนึ่งรอบจ้ะอีกหนึ่งรอบ roll ที่ 1 ศอก 2 และ 3 และมือลงที่ 4 นะคะเราจะยกสะโพกที่ 5 ที่ 6 เหมือนแอนสะโพกและกดลงแอนสะโพกและกดลง 5 6 วาดมือที่ 7 ก้าวขาขวาด้วยและ 8 เก็บขา ตั้งแต่ต้น หายใจเข้าลึกๆใจเย็นๆมันค่อนข้างที่จะเยอะและยุบยิบนิดหนึ่งนะจ๊ะต้องใจเย็นๆไปด้วยกันตั้งแต่ต้น 1 2 3 4 โรที่ 5 และเข้ารัสโซนันโนโนนันนาเปิด 1 2 3 โร 4 เปิดด้านข้าง 5 และ 6 โรซ้าย 7 โลขวา 8 อัพมือขวาขึ้นโร 1 2 2 และ 3 และ 4 โรสะโพก 5 6 วาด 7 เก็บ 8 ต่อแล้วนะต่อแล้วนะต่อเลยที่ 8 เสร็จปั๊บยกมือข้างขวาขึ้น up และงอเข่าข้างซ้ายขึ้นมันจะเข้าที่ and และวางส้นเท้าข้างซ้ายมือข้างซ้ายเตรียมตัวมาจับที่เอวนิดนึงและเปิด 1 เอาหน้าออกไปทางด้านซ้าย 1 และ 2 และ 3 และ 4 แต่ทีนี้มันเพิ่มเข้ามาคือว่า 1 แล้วย่อลงที่ 2 3 ย่อลงที่ 4มี move groove ขึ้นและลงด้วยโอเคไหมคะลองดูอีกรอบนึงนะขึ้นที่และ 1 ลง 2 และ 3 ลง 4 มือเรียกมาข้างหน้า 5 และ 6 และเก็บขาข้างซ้ายเข้ามาปิด 7 และ 8มือเป็นอย่างนี้นะคะไขว้ กลางออกและไขว้อีกหนึ่งรอบ 7 และ 8เราเริ่มตั้งแต่โรนี้เลยนะ 5 6 7 8 โร 1 ศอก 2 และ 3 และ 4 สะโพกมา 5 และ 6 วาดมือที่ 7 เก็บ 8 และ 1 ลง 2 และ 3 ลง 4 มือมา 5 และ 6 ปิดที่ 7 และ 8 8 สุดท้ายแล้วสัญญาว่าจบแล้ว โรเอาขานะคะข้างขวาออกมายกขาข้างซ้ายขึ้นโรข้างซ้าย 1 ข้างขวา 2 และ double ที่ข้างซ้าย 3 และ 4 มือเหมือนปะแป้งอยู่ 3 และ 4 มือข้างขวาเหมือนถือกระเป๋ากุชชี่อยู่ใบหนึ่งนะจ๊ะ 3 และ 4 กลางที่ 5 แล้วมันจะร้องคำว่าเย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 เราต้องร้องตามด้วยเราจะได้ตรงจังหวะเย เย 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 หนึ่งสองสามอีกรอบหนึ่งเย เย เยวนมือเยนะตั้งแต่ต้นเลยไปพร้อมๆกันหายใจเข้า หายใจออกนับ1 2 3 4 โร5รัตโซนันโนโนนันนามือขึ้น1 2 3เลื้อย4เปิด5และ6ซ้าย7ขวาแปะ up ขวามา1 2 2และ3และสะโพก4โร5 6วาด7แปะ and 1 2ขึ้น3ลง4มือมา5 6ปิด7และแปะโลซ้ายมา1 2 double ข้างซ้าย3 4กะ5เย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  เป็นไงคะ ลองเข้าเพลงกันเลยดีกว่า ไปค่ะ and หัวไหล่และหน้า หันที่1 2และ3โร4ดอก5 7ขึ้นมา1 2 3โร5รัสโซนันโนโนนันนา1 2 3โร4 5และ6ซ้าย โรขวามา2ปะอะอะโทษ5 6 เฮ and 3มือ ปิดปิดและปิด and roll roll double กะเฮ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  เป็นยังไงกันบ้างคะเป็นยังไงกันบ้างทันหรือเปล่าทันไหมเพลงมันค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงนะคะค่อยๆฝึกซ้อมกันไปถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจเนี่ยก็วนกลับไปดูท่าอันที่ครูค่อยๆสอนมาได้นะคะยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้พวกเราลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ